เราลองอายุ 30 สิ วันหนึ่งพวกคุณทุกคนมนุษย์ทุกคนจะ get หมดต่อเมื่อวันหนึ่งคุณอายุแก่ ขอบอกว่าวันหนึ่งคุณจะใช้ครีมกระปุกละกี่หมื่นกี่แสนก็แล้วแต่อยากให้ลองใช้ไอ้ตัวนี้ใช้เองจริงๆ ก็คือเซวาเนี่ยเป็นครีมตัวแรก เป็นกระปุกเดียวเป็นแบบว่าตัวแรกของ First Care เลยนะฮะ ที่เขาบอกว่าทำมาจากโสม 6 ปี ตัวนี้ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยดี 3 เท่าตัดที่ตัดสินใจอะมาใส่เพราะเวลาเราเคยลองกับตัวเองคือยิงเลเซอร์
ค่ะ
เวลามันทำทีอะก็ลองดูว่าถ้าสมมติไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราไม่อักเสบเพราะว่ามันเป็นช่วง
อา
sensitive ที่สุด
อืม
ที่เวลาเราจะแบบว่าทำหน้าทำอะไรเงี้ยมันจะ sensitive ก็ใช้ไอเซวาเนี่ยเป็น First Care ซึ่งไอ้จุดเด่นของเซวาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนำเข้ามาเนี่ยนำเข้ามาจากเกาหลีทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นโสม
อืม
6 ปี ซึ่งก็รู้กันว่าโสมเนี่ยมันเป็นตัวสมานผิว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราจะรู้จริงโสมมันฆ่าเชื้อแบคทีเรียในผิวด้วยนะ
อืม อ๋อ
มันจะปรับอุณหภูมิให้ผิวเราตลอดระหว่างวันด้วย
คืออืม
พออายุเตะเลข3ปุ๊บเนี่ยลองดูสิปัญหาผิวทุกอย่างเราตามมาหมดเลย
เขาเรียกกันว่านี่คือน้ำตบโสมในตำนานทุกคนยกย่องให้เป็นคำนี้เลยนะขวดเนี้ย
ถูก ป้ากะมันดูแลดูจางลงแน่นอน
สั่งซื้อได้เลยนะคะที่ Line @Sewa Call Center ค่ะ